เหมือนกลิ่นเขาจะติดตัวเราผีเสื้อก็จะบินตามค่ะ ผีเสื้อจะบินตามพี่ชุไม่กลัวนะคะเขาไม่กลัวคนเพราะเขาหอมไงคะ หอมกลิ่นแก้ว เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยต้นใหญ่ ต้นแสงจันทร์ค่ะ ไม่มีที่จะไปแล้วอ่ะก็โน้มออกไปหาแสง สวัสดีทักทายทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก user นะคะ อ่ะ ดูซิจะมองเห็นไหมตอนนี้ ว่าลำใหญ่แค่ไหน อ๋อพอเห็นอยู่ค่ะ เดี๋ยวให้สะเดาโตก่อนจะพาไปชมสะเดาค่ะ สะเดาหวาน สะเดามัน ตอนนี้ฝนตกนานมาก กลุ่มนี้จะเป็นดอกไม้สีหวานนะคะ สีสวย มียี่โถ กล้วยไม้ นี่เชิญชมสามสี โป๊ยเซียน งอนไก่ มีอีกหลายชนิดอยู่เหมือนกันค่ะ พี่ชูจำไม่ได้ เอารวมๆไว้ตรงนี้เขาก็ดูมีมิติมากๆค่ะ ยิ่งแสงแดดส่องนะ สวยงาม เหมือนเราได้อยู่ดงดอกไม้เลยค่ะ แต่ต้นไหนที่ไม่ทนแดดพี่ชูก็จะ เอาไว้ใต้ร่มไม้ค่ะ อันไหนที่ทนแดดรักเขามากเลยเนาะ เพราะว่า แสงแดดเปรี้ยงๆก็ยัง ปลิวไสว <chuckles> ไม่เหี่ยวแห้งเลยค่ะ <chuckles> น่ารัก <chuckles> ตัวเราต่างหากที่ไม่ทนแดดแล้ววิ่งมาถ่ายรูปค่ะ เพื่อจะว่าส่งให้เพื่อนๆได้ชมนะ ไม่ทนค่ะ ร้อนมาก วิ่งเข้าร่มก่อน โอ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไร <chuckles> งงมาก เออ มองเห็นอะไรไหมคะทุกคน ทำไมเป็นแบบนี้ได้